สวัสดีค่ะ พบพ้อกันกับร้านพิมพ์ศาแทรคเตอร์คือเก่าค่ะ มื้อนี้จะพาพี่น้องป้องปายชาวเกษตรกรสุขุสุคนมาเบิงรถ สามสิบเก้า แรงยันมาคันนี้ได้จ้า รถคันนี้นะคะ ลูกค้าจดทะเบียนปี ห้าสิบแปด นะคะ ลูกค้ามาพร้อมอุปกรณ์ สอง ชิ้นค่ะ เป็นดันดินหน้านะคะ แล้วก็เป็นผานพรวนหลังค่ะ คันนี้ได้ยางหน้าใหม่นะคะ ลูกค้า ราคาอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ราคาสามารถต่อรองหน้าร้านได้เด้อค่ะ ถ้ามักค่ะลูกค้าค่ะ แม่ค่ะคุยง่ายเป็นกันเองค่ะ บริการด้วยความจริงใจค่ะพี่น้องค่ะ อยากได้แบบใดรุ่นใดก็โทรเข้ามาสอบถามได้เด้อค่ะ ศูนย์หกสอง เก้าศูนย์สาม สี่สี่เจ็ดเจ็ด ร้านพิมพ์ศาแทรคเตอร์กาฬสินธุ์จ้า รถสวยๆเครื่องเกียร์เดิมๆเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ เครื่องเกียร์เดิมๆค่ะ แต่จะมีทำสีดันดินหน้าใหม่นะคะพี่น้อง แล้วก็เก็บ แล้วก็เก็บงานสีข้างนอกใหม่ค่ะพี่น้อง สามสิบเก้า แรงยันมาจ้า รถจดทะเบียนปี ห้าแปด ค่ะ ราคา สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะลูกค้า โทรเข้ามาสอบถามได้เด้อจ้าเด้อ ร้านพิมพ์ศาแทรคเตอร์กาฬสินธุ์จ้า